ว้าว
หน้ามือมาครับ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ตบมือแล้ว เย้ เอ้า เอ้าล่วงเลย อ่ะเต้นได้แล้ว เฮ้ยมีเด็กแอบกิน
ปอนแจ็คหน่อยปอนแจ็คหน่อย ปอนแจ็คหน่อยปอนแจ็คด้วย
ว้า
ปอนแจ็คหน่อย ปอนพี่วินนะปอนพี่วินนะ
อร่อยเลยอ่ะ
ให้เจลีน่ากินนะเจลีน่ากินนะ
ว้าว
ว้าวปรบมือค่ะ
จริงๆกินไม่ได้นะมันแป้ง
พอละมั้ง
ให้แจ็ค
คะ อ๋อ อร่อยมากเลยน้องเจกินขนมอะไรคะ เอ้ากินขนมอะไรคะ โอ้โหให้แม่กินหน่อยได้ไหมคะ ขอกินด้วยได้ไหมคะ
โอ้ยกิน
ว้าว
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นคำมันอุ่นมาก
ขอด้วยเหรอให้พี่วินด้วย ว้าว
ชาอร่อยมาก
<laughs>